สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะแพทจะมานำเสนอวิธีการทำผมทรงโบแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ วิธีทำสุดแสนจะง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่าแพทใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะสเปรย์นะคะ อย่างที่2ก็คือหวีนะคะ ค่ะ อย่างที่3นะคะก็คือกิ๊บดำนะคะ แล้วก็อย่างที่4นะคะคือหนังยางนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนรีบไปเตรียมอุปกรณ์มานะคะ แล้วก็เรามาเริ่มทำผมทรงโบสุดแสนจะง่ายกันเลยค่ะ ค่ะ ถ้าทุกคนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะใช้หวีนะคะ แบ่งผมเรานะคะ ด้านหน้าออกมาส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีผมหน้าม้าอยู่แล้วเนี่ยก็ให้แบ่งหน้าม้าออกมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องรวบเขาขึ้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะรวบเป็นหางม้าไว้นะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เราแบ่งผมด้านหน้าไว้ส่วนหนึ่งก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ เราจะเอาเขาออกมาใช้ตอนสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราก้าวหางม้าออกมาเสร็จแล้วนะคะ แบ่งผมข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มทำโบกันนะคะ โดยใช้หนังยางอีกเส้นหนึ่งนะคะ รัดเข้าไป และเราจะใช้ทบสุดท้ายนะคะ ตวัดผมขึ้นไปด้านหน้าแบบนี้ นะคะ พยายามทำให้เรียบๆด้วยนะคะ ไม่งั้นโบเราเนี่ยจะยุ่งนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัดเขาแบบนี้ ไหม ก็จะได้เป็น ก้อนแบบนี้หนึ่งก้อนนะคะเสร็จแล้วเราแบ่งผม ก้อนเมื่อกี้นี้นะคะ ให้ได้2ก้อนแบบนี้นะคะ และใช้หางที่เหลือ เมื่อกี้นี้นะคะ เก็บเขาขึ้นไป รวบเขาขึ้นไปให้หมดเลยนะคะ ชุบแบบนี้ และใช้กิ๊บดำนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ติดเขาเข้าไปด้านหลังนะคะ ไป ติดเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มจับโบกันนะคะ เมื่อกี้เก็บไม่หมด ขอติดอีกตัวหนึ่ง พอดีเมื่อกี้เก็บ หางไม่หมด เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำตัวโบให้เป็นทรงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราสองข้างนี่แหละ สอดเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ดึง แล้วก็ใช้นิ้วเกี่ยน้อยๆเสร็จแล้วเราก็จะเอาผมด้านหน้าออก แพทเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทะนุถนอมผมเท่าไหร่สักวันหนึ่งแพทคงหัวล้านแน่ๆด้านหน้าอันนี้ นะคะเราจะทำการเหน็บไว้ เหน็บข้างๆเสร็จแล้วเก็บผมนิดนึงใช่ไหม เปทุกอย่างอาจจะดูยุ่งไปหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยถ้าเกิด มันไม่ perfect อะไรยังไงนะคะเพราะว่ามือใหม่ นะคะ แล้วก็นี่แหละ ได้โบออกมาแบบนี้ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทรงผมทรงโบสุดแสนจะง่ายของเราง่ายจริงๆใช่ไหมคะแพทเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนทำออกมาสวยกว่าแพทแน่นอนค่ะถ้ายังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ